ช็อปสินค้าดิวตี้ฟรีได้ง่ายๆ ที่ King Power Application เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านทางช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง ที่ฟาร์มชุมชนสลวง ตำบลสลวง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้ มีองค์ความรู้ด้านเกษตรอินทรีย์ ให้เราเลือกเรียนรู้และศึกษาได้อย่างหลากหลายทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดิน น้ำ ปุ๋ย เพราะมีทั้งนาข้าว สวนลำไย แปลงผักอินทรีย์ แต่ที่เราเลือกขอความรู้จากเจ้าของสวนในวันนี้เป็นเรื่องของเห็ดครับ ซึ่งที่นี่มีเรือนเพาะเห็ดขนาดย่อมอยู่หนึ่งโรงเรือน ซึ่งสามารถให้ผลผลิตหมุนเวียนสร้างอาหาร และเปลี่ยนเป็นรายได้ตลอดทั้งปี มาดูกันนะครับว่า เห็ดของที่นี่น่าสนใจอย่างไร
เห็ดนะครับ ชนิดนี้นะครับที่ผมแนะนำก็อันนี้เรียกว่า ลมเทา ครับ แล้วชนิดนี้ นี่คือ ภูฐานนะครับ ที่ผมเลือก ทำสองชนิดนี้ ก็คือรสชาติอร่อยนะครับ ความแตกต่างเห็ดภูฐาน ดอกจะหนา นะครับส่วนลมเทาดอกจะบาง นะครับ แต่ออกเยอะลมเทา แต่ภูฐานออก ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะใช้ ลมเทาหรือว่าลมดำนะครับ เห็ดชนิดนี้ อย่างนี้จะต้องเก็บได้แล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บให้ดูเลยนี่นะครับนี่ครับ วิธีเก็บนะครับ ถอนอย่างนี้เลยครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้คือเราเก็บออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ตัดตรงนี้ทิ้ง เสร็จแล้วก็เอาไปส่งตลาดนะครับ นี่คือก้อนที่เก็บเรียบร้อยแล้วใช้เวลาไม่เกิน4วันครับเราก็จะเก็บอย่างนี้ได้เลยครับ แต่ถ้าเราเก็บแก่ มันจะไม่อร่อยนะครับ ลักษณะคันนี้พอดีพอดีเลยครับเรื่องการดูแลเห็ดนะครับเห็ด ชนิดนี้ เป็นเห็ดที่ชอบ ความชื้น นะครับ เป็นเย็นชื้นถ้าเข้ามาในโรงเรือน จะต้องเย็นชื้นถ้าเข้ามาปุ๊บ มันรู้สึกร้อนๆเราก็จะให้น้ำตลอด การทำโรงเรือน ไม่ จำเป็นจะต้องให้มันหรูหรายังไง เยอะหรอกครับเพียงแต่แค่ทำคามุงเนี่ยครับ เราก็ทำได้เราก็ไม่ต้องใช้งบประมาณเยอะ เพราะว่าแถวบ้านคานี่ไผ่ก็ไม่กี่บาท เราก็เอามาทำ ส่วน การดูแลเราก็จะต้องดูแลว่า ถ้าหากมีแมลงมารบกวนส่วนมากมันจะมีแมลงหวี่ ถ้ามารบกวนเราก็ใช้น้ำส้มควันไม้ เป็นการฉีดไล่ แล้วไอ้แมลงก็จะไม่มา รบกวน มันจะมีอีกชนิดหนึ่งก็จะมีหอยเขาเรียกว่าหอยแว่นที่ มันก็จะมากัดกิน เราก็ดูแลสม่ำเสมอส่วนเรื่องแสงเรื่องอะไรตรงนี้ ไม่จำเป็นต้องมีแสงเยอะเพราะเห็ดนี้ไม่ชอบร้อนนะครับ ที่สำคัญก็ขอให้มีอากาศถ่ายเทอย่างเงี้ยครับ ถ่ายเทสะดวกโล่งๆ ถ้า อย่างฝนตกลงมามันก็ไม่มีปัญหาเพราะเห็ดชนิดนี้ชอบชื้นอยู่แล้วครับแต่ไม่ถึงกับแฉะนะครับแค่ชื้นชื้นเย็นนะครับเอาไปทำอาหารนะครับทำได้ หลายชนิดนะครับ ถ้าเป็นทางเหนือ จะเอาไปนึ่งนะครับนึ่งแล้วเอาไปทำ เขาเรียกว่าทำเห็ดส้มก็ได้นะครับ เสร็จแล้ว เอานึ่งจิ้มกับน้ำพริกดำนะครับก็ได้หรือว่าจะเอาไปผัด ก็ได้จะไปใส่ แกง ทุกอย่างก็ได้ ถ้ามีคนที่ชอบบวบเอาไปแกงใส่บวบก็ได้เอาไปแกงใส่ถั่วก็ได้ เอาไปแกงใส่ยอดฟักทองก็ได้ ทำได้หลายๆอย่างครับ แล้วก็มีโปรตีนแทนเนื้อได้กินเห็ดนะครับ ไม่จำเป็นจะต้อง กินเนื้ออย่างเดียว มีเห็ดกินก็ได้ครับ วันนี้นะครับจะมาสอนวิธีทำก้อนเห็ดนะครับแบบง่ายๆนะครับส่วนผสมนะครับก็จะมีนะครับ ขี้เลื่อยนะครับ4ตะกร้าใหญ่นะครับเสร็จแล้วก็จะมีลำนะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีลำต่อไปนะครับก็จะเป็นมีแคลเซียมมียิปซัม มีดีเกลือนะครับ แล้วก็มีปูนขาวมีภูไม้นะครับ มีน้ำตาลทรายแดงนะครับ แล้วก็เพิ่มอีกตัวหนึ่งก็มีกากน้ำตาลนะครับเพื่อช่วยให้ ก้อนเห็ดมันออกเยอะนะครับวิธีทำนะครับเดี๋ยวผมจะสูตรทุกอย่างนี้นะครับ เอามารวมกันนะครับผสมรวมกันเสร็จแล้ว เราก็จะทำเป็นก้อน นะครับ อย่าง เราก็จะใช้ถุงขนาดนี้นะครับ ทำก้อน ประมาณ3x12นะครับ มันจะมีคอขวดนะครับแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีจุกฝาปิดนะครับเดี๋ยวเราไป ดูวิธีทำกันเลยนะครับ เวลาใส่เชื้อเห็ดนะครับ หลังจากเราใส่ก้อนเรียบร้อยแล้วเรานึ่งเสร็จนะครับพักไว้ให้ก้อนเย็น หลังจากนั้นเราถึงจะใส่เชื้อเห็ดลงไป พอใส่เชื้อเห็ดลงไป พักไว้อีก1 เดือนนะครับถึงเชื้อเดินเต็ม เราถึงจะเอาเข้าโรงเก็บครับผม วิธีผสมนะครับเดี๋ยวจะให้มันพอหมาดนะครับ เราก็จะหยิบขึ้นมานะครับ แล้วก็บีบเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือใช้ได้แล้วนะครับต่อไปจะบรรจุถุงนะครับถุงหนึ่งนี้นะครับ ประมาณ8 ขีดนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ
เรื่องของเห็ดไม่ได้จบแค่การออกดอกให้เราเก็บกิน เป็นอาหารรสชาติแสนอร่อยเท่านั้น แต่ยังสามารถนำไปต่อยอดแปรเป็นปุ๋ยชั้นดี กลับมาเป็นอาหารชั้นเยี่ยมให้กับพืชทุกชนิดบนผืนดินอีกด้วยนะครับ ส่วนวิธีทำนั้นก็แสนง่าย อดใจรอชมต่อในช่วงหน้านะครับ